เพื่อมอยู่นั้นแต่แอนไม่รู้ว่าอะไร เดี๋ยวต้องจะไป ติดตามทุกคนอาจจะได้เจอกันในคลิปเรียวนะคะ ว่าสิ่งนั้นเขาคืออะไรทุกคน โอเคเนาะคนเยอะมากๆนะคะ เอ็นก็จะเอาวิวมาให้ดูเนาะว่าฝั่งนี้ถ้าเกิดเขาบอกว่าอากาศร้อนก็จะเป็นหมอกประมาณนี้นะเคยร้อนเลยทุกคนนะที่รอบเมืองข้างๆจังหวัดแถวๆใกล้ๆนี้นะคะ ก็คือร้อนมากนะคะ ร้อนแบบ100เลยไป กวาด รอบๆให้อีกรอบนึงจ้า bye bye นะคะทุกคน bye bye จ้า คือหมอกเลยเนาะเขาก็จะมีเรื่องเล่านะคะ park ที่เขามีจุดชมวิวเนาะเขาก็จะมีกระดานบอร์ดเรื่องเล่าความ จะพาไปชมวิวตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวจะลองเดินไปเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะไปชมบรรยากาศกันไปชมวิว เมื่อวานชมมันน่าจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตเองก็ไม่ทราบว่าอะไรเหมือนกัน แต่ว่า น่าสนใจมากๆเขาคืออะไรเนาะตาดาวหรือเปล่าเป็นแบบ นะทุกคนแต่เห็นรอยตั้งแต่เมื่อวานละ เมื่อวานคือแดดออกแดดดีมากนะคะ น้ำใสมากๆ ทุกคนดูที่น้ำน้ำใสมากๆนะคะ น้ำใสมากๆของการหาปูหาปลาใช้ชีวิตในเรือเป็นเดือนเดือนแรมเดือนนะคะ เขาทำยังไงกันบ้าง เขาต้องมีอะไรบ้างนะเขายังใช้อะไรบ้างเขาเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ ทุกคน เป็นประภาคารค่ะไลเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ ทุกคน เป็นประภาคารค่ะไลมีเขียนบอกไว้ว่า อะไรยังไงเนาะ ประมาณมีความแบบว่าไออุ่นคิดถึงเชียงใหม่คิดถึง วิท แอนคิดว่านะ เนี่ย มันน่าจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตนะทุกคนตรงนี้นะคะ ตรงนี้ตรงนี้นี่ปลายนิ้วมือแอนค่ะ เป็นยาคูน่าเบย์บายนิวพอร์ตนะคะ นี่ เห็นเรือตรงนู้นไหมคะทุกคนอาจจะไม่เห็นนะคะ เพราะว่าหมอกหนาจริงๆ หมอกลงหนักมากๆที่ชมวิวค่ะ ใครมาตรงนี้ก็จะได้เห็นนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่าอะไร ทิศเหนือทิศใต้นะคะ บอกทิศนะคะตรงนี้ สวัสดีค่ะ วิวสวยๆที่เดิมค่ะ ต่างกันก็คืออากาศนะคะ ที่นี่อากาศดีมากไม่ทุกคนจ๋านี่ เป็นหมอกแบบนี้เลยจ้า เรือก็ จะตกปูตกปลาประมาณนี้นะคะ ทุกคนด้านล่างเป็นมา ของการชมวิวอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนนี่เขาก็จะมีป้ายบอกนะคะ แต่ว่าไม่สามารถไปยืนใกล้ได้นะคะ เพราะว่าคนหน้าของการหาปูหาปลาใช้ชีวิตในเรือเป็นเดือนเดือนแรมเดือนนะคะ เขาทำยังไงกันบ้าง เขาต้องมีอะไรบ้างนะเขายังใช้อะไรบ้างเขาเหมือนน่าจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตแอนก็ไม่ทราบว่าอะไรเหมือนกัน แต่ว่า น่าสนใจมากๆเขาคืออะไรเนาะปลาดาวหรือเปล่าเป็นแบบ นะทุกคนแต่เห็นรอยตั้งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานคือแดดออกแดดดีมากนะคะน้ำใสมากๆทุกคนดูที่น้ำน้ำใสมากๆนะคะน้ำใสมากๆมันน่าจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตเองก็ไม่ทราบว่าอะไรเหมือนกันแต่ว่า น่าสนใจมากๆเขาคืออะไรเนาะปลาดาวหรือเปล่าเป็นแบบ เป็นมา ของการชมวิวอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนนี่เขาก็จะมีป้ายบอกนะคะแต่ว่าไม่สามารถไปยืนใกล้ได้นะคะเพราะว่าคนมันน่าจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตเองก็ไม่ทราบว่าอะไรเหมือนกันแต่ว่า น่าสนใจมากๆเขาคืออะไรเนาะปลาดาวหรือเปล่าเป็นแบบ เหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะทุกคนเป็นประภาคารค่ะไลท์วิท แอนคิดว่านะเนี่ย มันน่าจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตนะทุกคนตรงนี้นะคะตรงนี้มีปลายนิ้วมือแอนค่ะคนเยอะมากๆนะคะ แอนก็จะเอาวิวมาให้ดูเนาะว่าฝั่งนี้ถ้าเกิดเขาบอกว่าอากาศร้อนก็จะเป็นหมอกประมาณนี้นะคะปลาดาวไหม เห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ เขาคืออะไรเนาะปลาดาวใช่หรือเปล่า คือหนาวมากๆลมเย็นๆอ่อนๆลมอ่อนๆนะคะทุกคนก็มานั่งชมเรือเนาะเรือวิ่งเข้าฝั่งเนาะ เรือหาปูหาปลาก็วิ่งกลับไปกลับมานะคะทุกคนคือหมอกหนามากๆนี่นะคะ State Park นะคะเดินเล่นได้ทุกคนถ้าใครจะลงไปเดินเล่นข้างล่างนะเดินได้นะคะมีทางลงเนาะ โอเคสวยจริงๆทะเลก็มานั่งชมเรือเนาะเรือวิ่งเข้าฝั่งเนาะเรือหาปูหาปลาก็วิ่งกลับไปกลับมานะคะทุกคนคือหมอกหนามากๆนี่นะคะนะทุกคนแต่เห็นรอยตั้งแต่เมื่อวานละเมื่อวานคือแดดออกแดดดีมากนะคะน้ำใสมากๆทุกคนดูที่น้ำน้ำใสมากๆนะคะน้ำใสมากๆพวก jellyfish หรือเปล่าทุกคน มันลอยได้นะคะลอยกระเพื่อมหมอก น้ำทะเลนะคะ น้ำทะเลเป็น เขาเรียกว่าอะไรละอุร้อนนะคะละอุร้อนเนาะเป็นแบบนี้นะคะเยอะนะคะคนเยอะโอเค ก็จะได้ชมประมาณนี้เนาะทุกคน แต่หนาวนะคะเพราะว่าเป็นหมอกค่ะตอนนี้บ่าย 3นะคะบ่าย 3 โมงคือแบบว่าอากาศกำลังแบบ เย็นๆสบายเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะทุกคน เป็นประภาคารค่ะไลท์ปายเนาะคิดถึงเชียงใหม่คิดถึงปายนะคะอารมณ์ประมาณนั้นเนาะคือหมอกนะคะ นี่สวยแบบนี้เลยค่ะคนก็เยอะเยอะมาก ที่ชมวิวค่ะ ใครมาตรงนี้ก็จะได้เห็นนะคะตรงนี้เขาบอกว่าอะไร ทิศเหนือทิศใต้นะคะบอกทิศนะคะตรงนี้นะเทียบกับเมืองไทยก็35 38เกือบ40เลยนะคะ แต่ถ้าอากาศร้อนที่ฝั่งทะเลจะเป็น steam ค่ะเป็นแอนไม่รู้ว่าที่ลอยขาวๆเป็นก้อนๆนั้นใช่ปลาดาวหรือเปล่านะเพราะว่าแอนเห็นตั้งแต่เมื่อวานละ โอเคเดี๋ยวถ้าได้ข่าวยังไงจะมาเล่าให้ฟังนะคะบรรยากาศที่มีแดดแล้วก็คือสวยมากน้ำทะเลกับท้องฟ้าเป็นสีฟ้าเลย วันนี้มาชมวิวที่เป็นหมอกบ้างทุกคน State Park นะคะเดินเล่นได้ทุกคนถ้าใครจะลงไปเดินเล่นข้างล่างนะเดินได้นะคะมีทางลงเนาะ โอเค สวยจริงๆทะเลก็มานั่งชมเรือเนาะเรือวิ่งเข้าฝั่งเนาะ เรือหาปูหาปลาก็วิ่งกลับไปกลับมานะคะทุกคนคือหมอกหนามากๆนี่นะคะ แต่หนาวนะคะเพราะว่าเป็นหมอกค่ะตอนนี้บ่าย 3นะคะบ่าย 3 โมงคือแบบว่าอากาศกำลังแบบ เย็นๆสบายมีเขียนบอกไว้ว่า อะไรยังไงเนาะ ประมาณนะทุกคนแต่เห็นรอยตั้งแต่เมื่อวานละเมื่อวานคือแดดออกแดดดีมากนะคะน้ำใสมากๆทุกคนดูที่น้ำใสมากๆนะคะน้ำใสมากๆจะเป็นประมาณนี้จะมีเรือวิ่งอยู่ฝั่งนู้นนะคะอันนี้ก็เป็นที่ ชมปลาชมนกนะคะทุกคนนี่ ข้างล่างน่าลงน่าเล่นมากๆทุกคน ตรงนั้นคืออะไรในทะเลขาวๆทุกคน สบายทุกคนนี่ เนาะอันนี้ก็มีเรือจับปลาจับปูนะคะอาจจะมองไม่ค่อยชัดเนาะเพราะว่าหมอกหนาจริงๆทุกคน สวัสดีค่ะ วิวสวยๆที่เดิมค่ะต่างกันก็คืออากาศนะคะ ที่นี่อากาศดีมากไม่คะคือหมอกเลยเนาะเขาก็จะมีเรื่องเล่านะคะ park ที่เขามีจุดชมวิวเนาะเขาก็จะมีกระดานบอร์ดเรื่องเล่าความคะคือหมอกเลยเนาะเขาก็จะมีเรื่องเล่านะคะ park ที่เขามีจุดชมวิวเนาะเขาก็จะมีกระดานบอร์ดเรื่องเล่าความ พวก jellyfish หรือเปล่าทุกคน มันลอยได้นะคะลอยกระเพื่อม แอนไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรปายเนาะคิดถึงเชียงใหม่คิดถึงปายนะคะอารมณ์ประมาณนั้นเนาะคือหมอกนะคะนี่สวยแบบนี้เลยค่ะคนก็เยอะเยอะมากมากๆตรงนู้น lighthouse นะไม่รู้ว่าแอนจะส่งกล้องไปได้ไหมนะแอนจะให้ดูว่า lighthouse ตรงนู้นเรายังไม่เคยขึ้นไปแต่ว่าเขาเปิด มีความแบบว่าไออุ่นคิดถึงเชียงใหม่คิดถึง อันนี้ค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆทุกคนนี่ หมอกหนักมากๆคือหมอกมืดมากๆทุกคนหมอกมืดคนเยอะมากๆนะคะ เอ็นก็จะเอาวิวมาให้ดูเนาะว่าฝั่งนี้ถ้าเกิดเขาบอกว่าอากาศร้อนก็จะเป็นหมอกประมาณนี้นะคะมีเขียนบอกไว้ว่า อะไรยังไงเนาะ ประมาณบ้านฉันทุกคน สวยมากเป็นหมอกนะคะ ที่ชมวิวค่ะ ใครมาตรงนี้ก็จะได้เห็นนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่าอะไร ทิศเหนือทิศใต้นะคะ บอกทิศนะคะ ตรงนี้นะทุกคนแต่เห็นรอยตั้งแต่เมื่อวานละ เมื่อวานคือแดดออกแดดดีมากนะคะ น้ำใสมากๆทุกคนดูที่น้ำน้ำใสมากๆนะคะ น้ำใสมากๆวิท แอนคิดว่านะ เนี่ย มันน่าจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตนะทุกคนตรงนี้นะคะ ตรงนี้ตรงนี้นี่ปลายนิ้วมือแอนค่ะ คือหมอกเลยเนาะเขาก็จะมีเรื่องเล่านะคะ park ที่เขามีจุดชมวิวเนาะเขาก็จะมีกระดานบอร์ดเรื่องเล่าความ เป็นยาคูน่าเบย์ by นิวพอร์ตนะ